สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถ10ล้อดำ2เพลานะครับ Isuzu Rocky นะครับ คันนี้รถสวยสภาพดี ราคาเบาๆครับ 570,000 ลูกค้าที่เครดิตดีใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม รถสวยสภาพดีนะครับ ที่ร้านยังมีอีกเยอะนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ออกกันแบบง่ายๆนะครับ อนุมัติเร็วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ คันนี้เราเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งภายในให้เรียบร้อย ออกรถวันนี้เราเช็ครถให้ลูกค้าฟรีพร้อมใช้งานนะครับ มีแบตเตอรี่ใหม่ 2 ลูก เช็คระบบเบรกระบบไฟ เช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึมนะครับ เช็คระดับของเหลวให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับผม สภาพสวยครับ ยางดีครับ กระบะดำดีครับ เป็น 2 เพลานะครับผม ลูกค้าที่มองหารถดำ2เพลาอยู่ ราคาเบาๆครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ